สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อโคมัตสุซีน็อค G3K นะครับ เก่าญี่ปุ่น ตัวนี้ในสภาพ 95% เลยนะ ใหม่มากๆเลยนะครับ ตัวนี้ คลัตช์ใหญ่นะพี่นะ ลุยงานหนักได้สบาย อุปกรณ์เดิมๆหมดนะครับ สติ๊กเกอร์หางนี่ครบๆเลยนะครับ สวยๆเลย สวยมากตัวนี้ เดี๋ยวมาดูเชือกสตาร์ทครับ เนี่ยเชือกสตาร์ทนี่ขาวมากดูข้างในครับโอ้โห เนี่ยขาวจั๊วเลยนะ นิ่มๆเลยนะครับ เสียงแก๊ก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 ที่มันดังชุดคลัตช์นะครับ พวกนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะ แต่ถือว่านิ่มมากดูโอ้โห นี่ครับเครื่องแน่นๆนะครับ รับประกันเลย 95% ขึ้นไปนะครับ ใครสนใจก็ทักแชทสอบถามได้เลยนะครับ อุปกรณ์แถมครบนะครับ ขอบคุณครับ